สวัสดีครับผมตุ้ยเกียรติกมลล่าทาครับจาก AF3 ครับ ตำแหน่งที่ได้รับเหรอครับผม The Winner ครับผมของ AF3 ครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายครับผลงานที่ได้รับก็มีทั้งละครหนังนะครับแล้วก็อัลบั้มนะครับละครเวทีนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง2ปีที่ผ่านมาตอนนี้ล่าสุดก็ถ่ายละครของช่อง3อยู่ครับผม การที่ได้มาร่วมแข่งขันในรายการของ AF ให้อะไรบ้างก็ มีทั้งความอดทนนะครับแล้วก็ ความพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับที่สำคัญคือออกมาสู่โลกความจริงปุ๊บเราสามารถเอาประสบการณ์ที่เราอยู่ในบ้านนั้นนะเอามาใช้ในชีวิตจริงได้นะฮะและทำให้การดำเนินชีวิตในการทำงานง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห2 ปีที่ผ่านมาอยู่แต่บ้านตัวเองครับจะได้โดนจับเข้าบ้านอีกแล้วมีความรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะฮะเหมือนตอนนี้เราออกสู่โลกกว้างมาทำงานอยู่ในวงการบันเทิงแห่งนี้อยู่ๆเรากลับไปได้อยู่ในบ้านเหมือนเดิมจะมีคนมา มองเราตลอด 24 ชั่วโมงอีกแล้วอย่างนี้ซึ่งดีใจครับตื่นเต้นนะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะกลับมาเป็นยังไงนะฮะยังไงก็รอดูด้วยแล้วกัน สำหรับผมตอนนี้แหละครับก็ ตอนนี้ทำงานครับเตรียมความพร้อมก็น่าจะเตรียมใจมากกว่านะฮะก็ อยากจะลองดูว่าความรู้สึกมันจะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ ครับผมก็สำหรับ รายการในครั้งนี้กับ The Master นะครับผมรับรองครับจะต้องมีอะไรแปลกใหม่มีอะไรที่ ตื่นเต้นให้ทุกๆคนได้มานั่งดูจ้องกับศิลปินที่ทุกๆท่านชื่นชอบนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับ The Master ครับเจอเราแน่นอนครับ
ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย